ครับ ตอนนี้ก็ผ่านด่านไทยเข้ามาแล้วครับ เอกสารผ่านด่านก็จะมีตัวนี้ครับ มีทะเบียนรถเหล่มเขียว และตอนนี้จะเป็นเอกสารของทัวร์ครับ ครับมีพาสปอร์ตครับ สวัสดีครับเจอกับ Loongder Rider นะครับ เจอกับ Loongder Rider นะครับ มือที่สิบห้าออกไปเที่ยวลาวครับ เจอโควิดมาก็บ่ได้ออกทริปเลยครับ อันนี้ทริปแรกของปีครับ ที่หลังจากโควิดมา ไปสปป.ลาวครับออกการเวียงจันทร์ครับ ตอนนี้ก็จอดกินข้าวอยู่เขาสวนกวางครับ จอดกินไก่ย่างอยู่เขาสวนกวางครับ พี่น้อง ชีวิตไบเกอร์ครับ ออกเที่ยวสปป.ลาวครับ ไปนำกันซีล่ำครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ด่าน หนองคายครับที่นี่ ไปครับไปกันครับ ตอนนี้ก็ผ่านด่านไทยเข้ามาแล้วครับ เช็คง่ายๆครับเช็คพาสปอร์ตเช็คทะเบียนรถเช็คข้อรถ เอกสารผ่านด่านก็จะมีตัวนี้ครับ มีทะเบียนรถเหล่มเขียว และตอนนี้จะเป็นเอกสารของทัวร์ครับ ครับมีพาสปอร์ตครับ ผ่านด่านไทยเรียบร้อยแล้วครับ การรอจะเข้าครับจอดพักเมื่อยกันครับ จะค่อยไป ข้ามน้ำกันซีล่ำครับ ข้ามน้ำกันซีล่ำ พากัน หลังจากจอดพักเมื่อยแล้วก็พากันออกเดินทางต่อครับ โดยการเดิน โดยการขับไปตามถนนของช่องจราจรของ ตรงหมองนี้ก็ต้องไปตามช่องจราจรครับ พอดีคันนำออกหน้า ไปผิดครับเขาผิดช่องช่องนั้นมันเป็นช่องรถยนต์ครับ ต้องกลับมาครับมาเป็นช่องรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ หมองนี้มันจะเป็นด่านที่จะข้ามไปสะพานครับ ผ่านด่านผ่านช่องจราจรตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นข้ามสะพานครับ ข้ามสะพานไทยลาวครับ ช่องข้ามสะพานไทยลาวหมองนี้ยังแล่นอยู่ฝั่งซ้ายทางเฮาอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงคุยกันทางบลูทูธครับรถสี่คันจะคุยกันได้หมดครับทางบลูทูธของหมวกครับ กำลังพากกล้องกำลังพากกล้อง อยู่ อยู่อยู่อยู่ เออ ตอนนี้กำลังข้ามสะพานจังหวัดหนองคายครับ อันนี้เขาเรียกว่าสะพานไทยญี่ปุ่นใช่ไหม เออเออตัวตัวนี้ ตัวตัวนี้ อ่าตัวนี้ตัวนี้สะพานไทยมิตรภาพไม่เฉย ไทยลาวอ๋อ แห่งแรกของไทยลาว นะไม่ใช่ตรงนี้บอกแห่งแรกเด้หนองคายดิ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เอ่อตอนนี้ข้ามสะพานมาแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ เขตแดนประเทศลาวเห็นตรงข้ามลาวนะครับ พอถึงเขตแดนลาวก็จะเปลี่ยนช่องเลนแล้วครับเปลี่ยนเลนไปวิ่ง ทาง ขวามือแล้วครับ ตอนนี้เรายังวิ่งในเลนฝั่งไทยอยู่ครับ แต่รถเราข้ามมาฝั่งลาวแล้ว มัน มีเหรอ เออ เออแล้วแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมมีแต่ทางรางเฉย หลังจากผ่านข้ามสะพานมาแล้วครับ ทีนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายหม่องนี้เข้าไปด่านครับ จะเลี้ยวซ้ายหม่องนี้ไปด่านของลาวครับ เข้าไปด่านของลาวออกจากด่านแล้วออกจากด่านลาวแล้วถึงจะได้ แล่นทางขวามือครับอยู่ในด่านนี่ก็ต้องไปตรวจเอกสารไปหยังก่อนครับ ข้ามฝั่งลาวมาได้ครับ ไหน เอาสุดพุ่นบ่บ่แม่นเด้นี่จอดนี่ก่อน จอดนี่ก่อนเฮ็ดเอกสารก่อนยังนี่ เอ้ยเนาะ ตายเนาะ เข้าช่องผิดพี่น้อง ช่องหม่องนี้มันจะเป็นสำหรับตรวจเอกสารของรถยนต์ครับ ของมอเตอร์ไซค์ต้องไปอีกช่องนึงครับ เข้าผิดช่องครับเข้าผิดช่อง <laughs> นี่ครับช่องรถมอเตอร์ไซค์ ช่องตรวจเอกสารรถมอเตอร์ไซค์มันต้องช่องขวามือช่องนี้ครับ นี่ครับมันจะมี หม่องให้จอดรถโดยเฉพาะครับ นัดไก่ทั้งลาวครับมารับอยู่หม่องนี้แหละครับมารับอยู่หม่องตรวจเอกสารช่องนี้แหละครับ
อืม <laughs> ข้างทางมอเตอร์ไซค์ต้องมาอีกช่องหนึ่งครับ รอไกด์อยู่นี่แม่นวะ นั่น เออเออนั่นเสื้อสี ส้มส้มสีโอรสเดินมาน่ะ นั่นแมนแล้ว แมนแมน <laughs>
ตอนนี้ก็ข้ามมาถึงฝั่งลาวแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้าด่านลาวครับ รอไกด์ครับ รอไกด์ลาวมารับครับ หลังจากตรวจเอกสารเรียบร้อย ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็เข้า ที่นี่ก็จะเข้าในตัวเมืองเวียงจันทน์ครับ ช่องทางจราจรตรงนี้จะเป็นแลนทางขวามือครับบัดนี้ การขับรถการหยังก็การขับรถเนี่ยต้องระวังขึ้นแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าปกติอยู่เมืองไทยเฮาจะขับเฉพาะ ปกติอยู่เมืองไทยเฮาจะขับเฉพาะ เคยขับเฉพาะ ช่องซ้ายมือครับมาลาวมาอยู่ขวามือเลยบ่ค่อยชินครับใหม่ๆ ก็อาศัยเบิ่งตามรถยนต์เอาครับ ไหลตามรถยนต์เอาครับ เข้าไปทางใดก็ไปทางนั้นล่ะ จากการเข้าไปในตัวเมืองหนองคายเนี่ยผมบ่รู้ว่าจักกิโล น่าจะประมาณห้ากิโลหกกิโลเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นถนนนอกเมืองอยู่ครับบ่ได้เข้าเมือง ก็ขับสบายๆครับเพราะว่ารถยังน้อยอยู่ครับ บ่สบายเฉพาะมันขับขวามือนี่แหละครับบ่ชิน ผ่านการจราจรอย่างคับคั่ง มาแล้วครับ ทีนี้ก็จะฮอดโรงแรมแล้วครับ ฮอดเรื่อยๆฮอดโรงแรมก็จะเข้าที่พักกันครับสำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้เด้อครับเจอกันมื้ออื่นครับเดินทางไปวังเวียงครับผม
เออเคยมาแล้วโรงแรมนี้เคยมาเคยมา เออ